เปิดตัวแล้ว Vivo Z5x 2020 ใช้ชิป Snapdragon 712 ให้ RAM 8 GB กล้องหลัง 3 ตัว มีบอดี้สีขาวใหม่ล่าสุด แบตจุใจ 5,000 mAh มีชาร์จไว เปิดตัวแล้ว Vivo Z5x 2020 ใช้ชิป Snapdragon 712 ให้ RAM 8 GB กล้องหลัง 3 ตัว มีบอดี้สีขาวใหม่ล่าสุด แบตจุใจ 5,000 mAh มีชาร์จไว เมื่อปีที่แล้วทาง Vivo ได้เปิดตัว Smartphone รุ่น Vivo Z5x Smartphone รุ่นแรกของทาง Vivo ที่มีดีไซน์จอไร้ขอบที่เจาะรูกล้องหน้าแบบ Punch Hole Display นั่นเองครับ ล่าสุด Vivo ประเทศจีน ก็ได้เปิดตัว Smartphone รุ่น Vivo Z5x 2020 รุ่นอัปเกรดในปี 2020 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด 162.39 คูณ 77.33 คูณ 8.85 มิลลิเมตร น้ำหนัก 204.1 กรัม หน้าจอแสดงผล LCD Punch Hole Display ขนาดอยู่ที่ 6.53 นิ้ว อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2340 พิกเซล สัดส่วนการแสดงผลคิดเป็น 90.77% ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 712 Octa-Core GPU เป็น Adreno 616 แรมมีให้เลือก 6 GB กับ 8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 128 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD สูงสุด 256 GB ระบบปฏิบัติการเป็น Android 9 Pie ครอบทับด้วย FunTouch OS 9 กล้องหลัง 3 ตัวครับ AI Triple Camera กล้องตัวหลักความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.78 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์มุมกว้าง AI Super Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้าง 120 องศา รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ Depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 รองรับฟีเจอร์ Super Night View Super Black Light Portrait และ AI Beauty ครับ กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 รองรับ AI Beauty มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือที่ด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบผู้ช่วยอัจฉริยะ Jovi AI Assistant รองรับการเชื่อมต่อ 4G LTE พร้อมกัน 2 ซิมการ์ดแบบ Dual 4G รองรับการเชื่อมต่อ USB 2.0 มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีคือ Phantom Black Aurora Blue และ Symphony White ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยี 18 วัตต์ Dual Engine Fast Charging อีกด้วยครับ และมีฟังก์ชัน Reverse Charging ผ่านสายได้ด้วยครับ สมาร์ทโฟน Vivo Z5x 2020 มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 6 GB รอม 128 GB ราคาอยู่ที่ 1,398 หยวน หรือประมาณ 6,200 บาท รุ่นแรม 8 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 1,598 หยวน หรือประมาณ 7,100 บาทครับ